สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่อง ลดข้อจำกัดด้านสุขภาพช่องปากผู้พิการ กระทรวงสาธารณสุขร่วมมือกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการผู้สูงอายุ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทันตแพทยสมาคม และเครือข่ายวิชาชีพด้านทันตสุขภาพ สนับสนุนการขับเคลื่อนให้ประชาชนมีสุขภาพช่องปากที่ดี โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ยังเข้าถึงการส่งเสริมทันตสุขภาพที่จำกัด พร้อมแสดงความมุ่งมั่นของประเทศไทย ต่อประชาคมโลกในการดำเนินงาน เพื่อให้คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ในการมีสุขภาพช่องปากที่ดี และสามารถเข้าถึงบริการทันตกรรมอย่างครอบคลุมและมีคุณภาพ วันสุขภาพช่องปากโลกซึ่งตรงกับวันที่ 20 มีนาคมของทุกปี กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญ เพราะถือว่าการมีสุขภาพช่องปากที่ดี เป็นรากฐานของสุขภาพองค์รวม ทั้งนี้ยังพบว่าประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง กลุ่มชายขอบ รวมถึงคนพิการ ยังเข้าถึงบริการทันตกรรมน้อยเพียง 126 ดังนั้นการส่งเสริมสุขภาพช่องปากประชาชนอย่างเท่าเทียม จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายของรัฐบาล เพื่อคนไทยทุกคนได้เข้าถึงบริการทันตกรรมผ่านสิทธิการรักษาพยาบาลที่มี 3 ระบบใหญ่ คือสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการ สิทธิประกันสังคม และสิทธิหลักประกันสุขภาพ 30 บาท แม้ว่าจะมีการพัฒนาบริการสุขภาพช่องปากในหลายๆด้าน แต่ก็ยังมีอุปสรรคข้อจำกัด และความไม่สมดุลในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล กลุ่มคนที่ขาดโอกาส ขาดความรู้ความเข้าใจ เรื่องการดูแลช่องปาก การแก้ไขปัญหาสุขภาพช่องปากของประชาชนกลุ่มเปราะบาง จึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมกันจัดระบบดูแลสุขภาพช่องปากที่ต้องมากกว่าระบบปกติ เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพช่องปากที่ดีอย่างเท่าเทียม ลดภาระค่าใช้จ่าย ด้านการรักษาทางทันตกรรมในระยะยาว และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กรมอนามัยมีความมุ่งมั่นทำหน้าที่ในการเชื่อมประสาน และจัดการให้ทุกภาคส่วนได้จัดระบบบริการสุขภาพช่องปากแบบบูรณาการ ภายใต้หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เพื่อการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมและครอบคลุม โดยออกแบบโมเดลและจัดระบบโดยเฉพาะสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบาง พัฒนาความร่วมมือรัฐร่วมเอกชน เพื่อจัดบริการด้วยนวัตกรรม และรถทันตกรรมเคลื่อนที่ การบูรณาการความร่วมมือกับชมรม สมาคม องค์กรผู้เชี่ยวชาญ เพื่อจัดบริการด้านสุขภาพช่องปากที่มีความซับซ้อน เช่นเด็กพิการและผู้สูงอายุ รวมทั้งการพัฒนาระบบทันตกรรมปฐมภูมิให้เข้มแข็ง ที่สำคัญ เนื่องในวันสุขภาพช่องปากโลก กระทรวงสาธารณสุขจึงขอรณรงค์สร้างกระแสการดูแลสุขภาพช่องปากของคนไทย ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ mgronline.com